โอ้ยวันนี้ฝนตกหนักให้สงสัยต้องเช่าโรงแรมอยู่แล้วแหละ
โยม
อ้าวหลวงพี่ หลวงพี่มาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
มา มา อ๋อหลวงพี่มาหลบฝนน่ะพอดีฝนตกมากเลยเลย เลยกลับวัดไม่ได้อะชุดกันฝนก็ไม่มีสงสัยต้องค้างคืนที่นี่อ่ะ
อ๋อโอเคส่วนส่วนส่วนสองคนนั้นก็เหมือนกันใช่ไหมเนี่ยเราลองไปทักทายเขาดีกว่า
เฮ้ย คนนั้น เราไปทักทายเขากัน
เฮ้ยพวกนายสองคนก็ก็หลบฝนเหมือนกันเหรอ
เอ้ย พวก
ใช่
ใช่
โยมมา
ครับ
ครับ
หลบฝนเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับใช่ครับผมมาหลบฝนครับ
โอเคครับ
นะครับผม
เราถ้าเราไปเช่าห้องพร้อมกันเลยดีไหม
ว่าแต่ว่าแต่คุณชื่ออะไรอะครับ เออดีครับดีครับเออว่าว่าแต่ชื่ออะไรเหรอครับ
พวกเรา เราไปอยู่ห้องกัน ว่าแต่
ผมชื่อ
ว่าแต่ทำไมโรงแรมนี้
ผมชื่อปั้นครับ
ไม่มีคนเลยนอกจากพวกเราล่ะ
เออหลวงพี่ชื่ออะไรหลวงพี่ชื่ออะไรอะผมเรียกว่าหลวงพี่แล้วกันนะหลวงพี่
โอเค ว่าแต่ทำไมโรงแรมนี้ไม่มีคน
เออใช่ไอ ว่าแต่ว่าแต่นายชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อเราชื่อออม
อ่ะ
นายอะ
อ่าผมชื่อก๊อตพัดครับ
เนอะ โอเคสงสัยกันสงสัยกันหน่อยดีว่าทำไมมาทั้งโรงแรมมีแค่พวกเราสี่คนเนี่ย
ว่าแต่ ว่าแต่ทำไมไม่มี ไม่มีคนเหลืออยู่เลยนอกจากพวกเราล่ะ
พวกเราสี่คนอ่ะ
ใช่แล้วผมยังผมเข้ามาผมยังไม่เห็นพนักงานเลยอ่ะ
เออบางที บางทีเขาอาจจะอยู่ข้างบนหมดแล้วก็ได้นะเราลองขึ้นข้างบนดูไหม
เฮ้ย เขาอาจหลับกันแล้วดึกขนาดนี้
โอ
ไป
ไปไหมเราไปขึ้นไหม
เคครับงั้นไปเช่า
ไปดีกว่าไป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 
ไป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 เข้าห้องเข้าห้อง
ห้องกันปะ เช่าห้องกันครับเช่าห้องกัน
เข้าห้องเข้าห้อง
เออไปเช่าห้อง
เออน่าบรรยากาศโคตรดีเลยบรรยากาศโคตรดีเลย
ใช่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 
ใช่เย็นเจี๊ยบเลยอยากนอนแล้วเนี่ยผมง่วงแล้วเนี่ย
ใช่
โอ้ดึกขนาดนี้
นะ
เออหลวงพี่รู้สึกว่า
เองแรกผ่านแล้ว
โรงเรียนลิฟต์นี้มันมีเพลงด้วยนะหลวงพี่
เพลงโคตรเพราะเลยหลวงพี่หลวงพี่เต้นให้ดูด้วยหน่อยหลวงพี่อาย่าอาย่าย่าย่าอาย่าย่า
เฮ้ย
พนักงานครับเอ๊ะพนักงานหายไปไหน
ย่าเอ้ย
เฮ้ย
หมดอ่ะ
เอ้ยพนักงาน
ไม่มีพนักงาน
เอ๊ะแต่มีคน
พนักงานครับฮัลโหล
พนักงาน
แต่มีกุญแจแฮะ
ครับฮัลโหลครับ
พนักงาน
งั้นก็ไปเลยแล้วกันนะเพื่อน
พนักงานครับ เอ้ยพี่ขโมยไม่ได้
ไม่มีพนักงานอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ไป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  ฮัลโหลครับสวัสดีครับโอ้ยพี่
ดี
ครับผม
ทำไมห้องมันโล่งจังอ่ะ
ห้าสี่
เออ ตู้ด้วยมีตู้ด้วย ว่ะ
อ่าฮะ
อุ้ยตู้
เออ
ตู้เสื้อผ้ามั้ง
ห้องเรียกว่าว่าแต่ห้อง
ห้องนี้ครับ
ว่าแต่ห้องเราอยู่ไหนเนี่ยห้องเราอยู่ไหน
พี่ว่าแต่ห้องเราอยู่ห้องไหนอ่ะ
นั่นสิ
ห้องเพื่อนเราอยู่ห้องไหนเนี่ย
เออนั่นสิ
เออนั่นสิ
เอ้ย หลวงพี่
พพนักงานก็ไม่
ห้องห้องเรา
พนักงานก็ไม่อยู่
เอ้ยพี่
ใช่เอ้า
พนักงาน
ท่อโอ้
ประตูปิดแต่
ก็ไม่มี
โหพี่ท่อ
มีท่ออะเรา
เอ้ย
ท่อจะ
ต้องใช้ท่อเหรอ
กู เอ๊ะ
อุ้ยท่อไม่เลอะเลย
ทำไงอ่ะโยมมันตีเหรอ
ผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็น
หลวงพี่อยากอาบน้ำ
โอเค
เอา แป๊บนึงหลวงพี่ยังไม่ถึงห้องเราหลวงพี่แป๊บนึง
เออ
โอ้
เออที่
ทุกคน
โห
นี่ที่ไหน
ฮัลโหลทุกคนมีใครได้อยู่ไหม
มี
ฮัล
อยู่
ใครอยู่ไหม
โหล
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมวู้
ครับ
เอ๊ะทำไม
เดี๋ยว
มีใคร
หรือ
เดี๋ยวมัน
อยู่ไหมครับ
ว่า
เฮ้ยมันเริ่มหลอนแล้วนะเฮ้ยมันเริ่มหลอนแล้วนะมันเริ่มหลอนแล้วนะ
หรือว่าที่นี่มันจะเป็นโรงแรมผี
ใช่แล้วทำไม โอ้บ้าน่ะ
โอ้โหฝน
เพราะมันไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
โอ้ย โยม
เออจริงแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่เป็นหรอก
โยมไม่เป็นไรหรอก
เออ
เอ๊ะแต่ว่าผมเริ่ม
มาฝนตกหนัก
เฮ้ย
แต่ว่าผมเริ่มแปลกใจแล้วทีทำไมเราเดินมาทำไมมีถึงมี
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมไฟกระพริบอ่ะทำไมไฟกระพริบอ่ะอะไรอ่ะ
ไฟกระพริบเนี่ย หรือว่าต้องเราต้อง
มัน
ทำไม
ซ่อนเหรอ
กับพี่กับ
เฮ้ยหา
ซ่อน
เราต้องซ่อนเหรอ
ที่ซ่อนกันหาที่ซ่อนหาที่ซ่อนกลัวกลัวผมกลัว
ไม่
ตัว
กลัวที่ซ่อนแป๊บ
ได้ซ่อนเหรอ เรากลัวเรากลัวเรากลัว
เสียงอะไรอ่ะ
กลัว
อะ
อะไรตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะไอตัวอะไรอ่ะผมเห็นมันดำ
ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ดำอ่ะมันยิ้มด้วยมัน
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ยิ้มด้วย
ตัวอะไรอ่ะมันยิ้มด้วยอะ
ผมเห็นมันนะ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เห็นหน้ามัน ผมเห็นหน้ามันแล้วยิ้ม
หลวงพี่รอดปะ
ไม่นะหลวงพี่
อ้าวหลวงพี่ตาย หลวงพี่
ไม่ไม่
หลวงพี
มรณภาพ
่ เอ๊ะ
อะไรเนี่ย
ไม่
โรงเรียนโรงแรมนี่มันแปลกๆแล้วฮะ ทำไม
พี่โรงแรมนี้มันเป็นโรงแรมพระแน่เลยไม่
โรงแรม เดียวเราต้องหาอะไรเนี่ยเอ้ยคันโยกคันโยกคันโยกอยู่นู่นคันโยกอยู่นู่น
อ๋อนี่ไงอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเปิด
คันโยก โอเค
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ในเม
มันโรงแรมแต่ฉันเริ่มแปลกใจแล้วสิทำไมเราเดินไปเดินมาทำไมโรงแรมมันยาวจัง
โรงเรียน
ที่ไหนอะ
มันมีไม่มีกี่ห้องกันแน่เนี่ยโรงแรมเนี้ยเนี่ย
เฮ้ยคันโยก นั่นสิ
มันมีห้องกัน เอ้ยเดี๋ยวเหมือนเราเหมือนเราจะเช็คอินไว้ไว้ห้องไว้ห้องที่หนึ่งร้อยนะ
นั่นเหรอแสดงว่าเราไปหนึ่งเรียน
โอ้โห นี่เพิ่ง
โอ
ห้องหนึ่งร้อยเลยนะเนี่ย
นี่เพิ่งห้อ้งที่สิบหกเองนะ
อ่าฮะเฮ้ยรู้สึกว่ามีอะไรอยู่บนหัวไหมไม่มี
เฮ้ยผมโดนทิ้งโดนทิ้งผมโดนทิ้งผมโดนทิ้งเฮ้ยผมโดนทิ้งเดี๋ยวผมโดนทิ้ง
เฮ้ยรู้สึก เอาเฮ้ยไกล
เอาเอาเอาเพื่อนหายเอาเอาเพื่อนหายอยู่นี่อยู่นี่
ไกลอยู่ข้างหลังข้างหลังไกลข้างหลัง
ไม่ได้เพื่อนน้อย
ไกลไกลอยู่นี่ไกล
โอเคไปไปโอ้โดน
ไปอยู่นี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี
เคฟไป
มีตัวอะไรอยู่รอบๆตัวไหมเสียว
ไม่มีนะ
เอ้ยเออคุณออมออมครับทำไมคุณแต่งตัวอย่างเงี้ยล่ะครับคุณไปแต่งเป็นมัดคอตไก่เหรอครับ
ผมผม
เอ๊ะไฟกระพริบอ่ะ
ผมเป็นมาสคอตโรงเรียนฮะ
เอ้ย
ผมเอ้ยทำไฟพี่ป่ะ
อุ้ยแอบแอบผมกลัวอุ้ยแอบผมกลัวกลัวกลัว
แอบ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 ในตู้แอบในตู้
สุด
อะไร
เหมือน
ต้องสุด
อะอะไรอะไรจะมาอีกอะ
ด้วย ตัวเดิมเหรอ
อุ้ยมันตัวแล้ว เมื่อกี้มันยิ้มด้วยเมื่อกี้
ทำไมทำไมห้อง ทำไมจู่ๆมันมีเสียง
เฮ้ยมันเป็น
ไก่
แปลกๆน่ากลัว
สีดำอีกแล้วตัวอะไรอะ
เมื่อกี้
ตัวอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ไก่แอบตู้เมื่อกี้ไก่แอบตู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอุ้ย มันมีอะไรไม่รู้มันจับสแกนหน้าผมอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มหลอนแล้วนะเฮ้ยเริ่มหลอนแล้วนะเริ่มหลอนแล้วนะ
เออจริงแฮะ
อุ้ย
ที่ที่ไหนเนี่ยโรง
เริ่มหลอนมาแล้ว
โรงแรมโรงโรงแรมโรงแรมผีสิงไหมเนี่ย
อะไรสิวะเนี่ย
หรือว่าที่นี่จะเป็นโรงแรมที่ชื่อว่าดรอ
โอ้โหโอ้โห
โรงแรมดรอเหรอ
ผมเคยรู้ประวัติมันอยู่มันคือโรงแรมที่
ไม่เคยเห็น แล้ว
มีผีเยอะที่สุด
แถม
โอ้เวแล้ว
สิบเอ็ดตัว
และไม่เคยมีใครเช่าที่นี่มาก่อน
แล้ว
สิบ
เออ
จะบอก
ห้าตัว
ไม่แล้วเรา
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
เราก็ออกไม่ได้
สิบห้าตัว
เฮ้ย
สิบห้าตัวนี่นะเยอะเนี่ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ได้ยินว่าว่าห้องประตูทางออกมันอยู่ห้องที่หนึ่งร้อยแล้วจู่ๆมันไฟก็กระพริบ
เฮ้ย เฮ้ยเราจะไปเช็คเฮ้ยเราจะไปเช็คเราจะไปเช็ค
เฮ้ย แสดงเลยว่าห้องที่เราใช้เองคือห้องหนึ่งร้อยแล้วก็ทางออกก็อยู่ห้องหนึ่งร้อยไปด้วย
กลัวกลัวแล้วแม่เราตาย
อ่า
ไม่เอาตายคู่เลย เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ทำไมเราโดนล็อก
ย
ทำไม
ที่เดิม
เฮ้ยเฮ้ย
เรากลับมาที่เดิมวะเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยอะไรน่ะ
ตกที่เดิมได้ไง
อุ้ย
อะไรเนี่ย
อุ้ยพี่
เฮ้ย
พี่ผมไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
พี่
เฮ้ย
ออกฉันต้องการออกจากที่นี่เปิดประตู
เฮ้ยพี่ โอ้ยโยมฮะเฮ้ยโยมออกเถอะออกเถอะออกเถอะ
ออกเถอะ
ออก
ออกไป
ออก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 
ออก
ออกออกออก
ประตู
ออกออก
ก่อนพี่ออก
ล็อกอ่ะ
เอาพี่ออกไม่ได้ประตูมันล็อก
ประตูล็อกอะ
ประตูล็อกอ่ะ
ประตูล็อกอะ
พี่
ประตูล็อก
มากระจกกระจก
สงสัยเราต้องสงสัยตามที่เราผมเคยอ่านมา
กัน เกินกัน
เฮ้ยพี่
อย่าบอกนะ
เฮ้ยประตูล็อกอะ
ผมผมเจอตัวอะไรด้วยก็ไม่รู
ตัวอะไรอ่ะ
้
อะไหนไหนอะไรอะไร
หลอนเลยเนี่ย
ไอตัวนี้มันชื่อเดอะ
เฮ้ย
จ้องมองเราอยู
สมายนี่ฉันจำ
่
ฉันจำได้เพราะมันฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยู่
เคยอ่านเรื่อง
เฮ้ย
เรื่องเรื่องนิยายอยู่คือคือเราอ่ะต้องต้องผ่านด่านหนึ่งร้อย และถ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าอยากผ่านแล้วกลับไป
นี่มันโรงแรม
โรงแรม
ฝันดีมันต้อง
ดอย
ดอ
เล่นต้องเล่นตามตามนี้เลยคือโหมด
นะ
Nightmare ซึ่งโหมด Nightmare มันต้องห้ามซ่อนตู้ห้าม
เฮ้ยไก่ปิ้ง
แล้วก็ต้องผ่านด่านห้าสิบโดยห้ามย่อห้าม ห้ามใช้ห้ามซื้อของใดๆใดๆเลยอ่ะ
โอ้ไม่นะ
ห้ามเข้าตู้เลยเหรอพี่ห้ามเข้าตู้ห้ามเข้าที่นอนเหรอ
ใช่ แสดงว่า
ห้ามโดน damage
ไม่นะ
โอ้
ด้วยเหรอ
แล้วห้องที่เราเช็คอินคือคือห้องที่หนึ่งร้อยด้วยนะแล้วแล้วทางออกมันคือหนึ่งด่านหนึ่งร้อยด้วย
ผมกลัว
งั้นก็
โอ
ห้ามโดน
ต้
้
damage ด้วยเหรอ
อง
ตายแล้ว
ต้องเข้าไปเรื่อยๆเลยสินะ
อ่าไปไป ไปไปไปเราเราเราไปเรื่อยๆพี่เรา
โอ้โห
โอ้โห
ไปเรื่อย
ห้ามโดน damage ด้วยเหรอโยม
แต่ แต่ไอตัวดำๆเมื่อกี้อะผมไปดูประวัติมันมาพี่มันคือมันชื่อว่าลาส
ยากทำไม
ใช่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 แล้วหลวงหลวงพี่รู้ประวัติไอ้ตัวผีลอยฟ้าแล้วคือคือมันไม่ถ้าได้ยินเสียง อะไรสักอย่างอ่ะเพราะเราต้องหารีบหาตัวมันแล้วจ้องมองมันมันจะไปเว้ย
ใช่
เฮ้ยเหมือนผมจะเฮ้ยผมรู้ว่า
มันน่า กลัวมากเลย
นี่ไง
เฮ้ยผมผม
เพลันช็อปเพลันช็อปห้ามมันต้องกด confirm สินะ
ผมเคยผมเคย ผมผมเคย
เฮ้ย
แล้วเราก็
ผมเคยอ่านผมเคย
โอ้ยจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
ใครอยู่ไหมฮัลโหล
โอเคไม่ไม่ต้องไม่ต้องรอแล้วแกรีบ
นะครับฮัลโหลครับ
รีบจบเกมนี้เกมนี้ในหมดในแม่กันเถอะ
พี่หรือว่านี่มันคือกระเป๋าที่เขาเอาจะจะเอาไปส่งให้เราในหมดในห้องที่หนึ่งร้อยกันแน่เนี่ย
กระเป๋าโดเรมอนเหรอ
ต้องไปดูเราต้องดูดูแล้วแหละ
ที่ที่ไหนกันเนี่ยโอ้มันเริ่มบ้านะผมจะเป็นบ้าอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามแอบตู้เหรอโยม
ใช่ฮะตู้ท่านอยากถ้าถ้าอยากกลับไปเป็น
ผมไม่อยากเป็นบ้าพี่ ผมไม่อยากเป็นบ้า
แบบฟันดี
เอาไงไง
ผมไม่อยากเป็นบ้า
เฮ้ยได้เสียงอะไรอ่ะ
นี่มันไม่ใช่โรงแรมปกติ
เออ หลวงพ่อหลวงพ่อยังอยากอยู่ต่อ
นั่นสิ
นี่มันไม่ใช่โรงแรมปกติพาผมออกไป
เฮ้ยพี่ผมเหมือนผมผมเหมือนเหมือนผมจะได้อ่านสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวในในประวัตินี้นะเหมือนผมจะ
โอ้
สิบ
ได้อ่าน
มีตั้งสิบเอ็ดตัวเลยเหรอแต่ในในประวัติตอนนั้น
ห้า สิบห้า
พี่ปัน
อ่านอ่านมีอ่านมามีสิบตั้งสิบสามตัวเลยอ่ะ
ตัวพี่สิบห้าตัวพี่สิบห้าตัว
พี่ปันเปิดใหม่ยัง
เปิดแล้ว
เฮ้ยพี่ผมได้ไปแช็ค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 
อย่าใช้อย่าใช้ หมดในแม่ห้ามใช้
ใช่แล้วห้าม
อ้าวชิบหาย
แล้วจริงๆคือห้ามถือด้วยนะแต่ว่าเขาแล้วก็มันไม่ได้บอกแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องห้ามว่าห้ามถือกับห้ามห้ามหยิบนี่ใช่ไหม
เอ้ยพี่กระพริบพี่พี่กระพริบพี่
กับพี่บอก งานเข้าเลยไง
เอาไงเอาไง
โอ้เรียบร้อยตาย
ตายแน่เลย
แต่มือ
โอ้ตาย
ตายไม่ตายเอาตาย
ตาย
โอ้ตาย
ว่า
เออ
โอ้ย อะไรกันเนี่ย
ย่ อย่อย่อย่อ
ทำไม มันกลับมาที่นี่ล่ะ
อันนี้เป็นไร
เฮ้ย
ปกติมันต้องอยู่หน้า
เฮ้ย
ทำไม
โรงแรมไม่ใช่เหรอ
อะไรเนี่ย
กัน
คราวนี้ทำไมมาอยู่หน้าลิฟต์เนี่ย
มันคืออะไรกันเนี่ย
พนักงาน
เริ่มมี
อะไรเนี่ย
ช่วยกูด้วยพนักงานพนักงานพนักงานช่วยกูด้วยพนักงานช่วยกูด้วย
คนแล้วสิ แล้วพนักงานอยู่ไหนล่ะ
ช่วยด้วยพนักงาน
พนักงานพนักงานพนักงาน
ผมกำลังจะเป็น
อย่าบอกนะว่า
ประตู
บ้าช่วยผมด้วย
เราต้องไปให้ได
พนักงานโดนโดนกินไปแล้วอะ
้
เอาพนักงานโดนกินไปแล้ววะ
โอ้ต้องผ่านให้ได้นะ
เราต้องหนีไปจากที่นี่ไปให้ได้
พนักงานโดนกินไปแล้วเหมือนพนักงานจะโดนกินไปแล้ว
นั่นสิ
ฮะ
พนักงานโดนกินไปแล้ว
ไม่น่า
เสียงอะไรอู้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 นั่นน่ะ
ไม่มีทาง
เสียงอะไรกันแน่เนี่ย
เออ
เริ่ม
กุญแจ
ภาษาเริ่มหลอน
นุ่มมากเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นุ่มมาก
แล้วเขาบอกว่าห้ามโดน damage ด้วยนะ
ฮะ
โอ้เวรกรรม
โอ้ยากเกิน
ถ้าจากผ่านผ่านไปแล้วล่ะแล้วแล้วแบบผ่านไปด้วยด้วยด้วยความฝันดีเนี่ย
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดลิ้น้ชักไม่เปิดลิ้นชักแล้วไม่เปิดลิ้นชักแน่นอน
โอ ผมอยากออกไปจากที่นี่
ใช่
ที่ไม่ไม่มัน
โอ้ไม่นะ อะไรน่ะเฮ้ยห้องกงขังอะไรเนี่ย
ที่มีมัน ที่มัน
นี่มันอะไรกัน พี่ผมเจอห้อง
เราต้องเรา
จำได้ว่าตรงนี้เราเคยผ่านไปแล้วมันต้องมีคันโยกสิ
ที่ใช้แท้งน้ำเบียร์ นี่มันแท้งน้ำเบียร์ของโซโล่นี่นะ
เออนะ
เฮ้ยคนละเรื่องคนละเรื่องแล้วเจอคันโยกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนละเรื่องละ
สับสวิตช์ลง
<laughs>
เราต้องหาเฮ้ย ดูเหมือนประตู
ไปไป
ไปไปไป
ข้างบนจะเปิดนะ
หลวงพี่
นั่นสิ
ที่ที่นี่มันเรื่องบ้าเนี่ยมันเรื่องบ้ามากมากเลยโคตรเรื่องบ้าเลย
เฮ้ย เพราะเราเพราะเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
นี่มันอะไรกันผมอยากออก
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไปจากที่นี่
กลับกลับกลับ
ครับ
เดี๋ยวกลับไปไหนเดี๋ยวกูกลับไปเดี๋ยวกูกลับไปด้วย
งานเข้าเลยไง เออ
รอดรอดรอดผมรอดผมรอด
ไม่ทัน
ตายไม่ผมตาย
นี่ ว้ากลับมาที่เดิมเลยเนี่ย
โอ้ยอีกแล้วเหรอ ทำไมมันต้องมา
เอ้ยทำไมเรากลับมา
ไปที่ไหน
ตรงนี้บ่อยๆเนี่ย
ที่เดิมอ่ะ
โอ้ยอยู่ที่เดิมเอาอยากออกแล้ว
แล้วนี่อะไรฆ่าเวลาเหรอ
เพื่อ
งั้นเราก็ต้อง
พนักงานพนักงาน
ทุบหน้าต่างออกไปได้ไหมอ่ะทุบหน้าต่างออกไปได้ไหม
เล่นให้ผ่านแล้วสินะ ไป เล่นให้ผ่าน
What
มันต้องเล่นให้ผ่านแล้วสินะ
What นี่คืออะไร
อืมเอาไป
โอ้ยช่างรวดเร็วเสียเหลือเกิน
No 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 no
เอานี่เหรอ
ผมไม่อยากอยู่ที่นี่
ผมอยากผมอยากอยู่ที่นี่ผมผมอยากตาย
โอ
No no no
แต่ถ้า
้
no
ตายยังไงเราก็ต้องเริ่มใหม่นะ
ผมยังอยากรอด
อยากรอผมอยากรอผมอยาก
No no ผมยังอยากรอด
กลับไปหาแม่ผมอยากรอกลับบ้านไปหาแม่
ผมอยากกลับไปหาพ่อหาแม่หา
ผมคิดถึงแม่
โอ้
พี่น้อง
ย หลวงพี่อยากกลับไปวัดหลวงพี่อยากกลับวัด
ปู่ย่าตายาย กุฏิหลวงพี่จะมีสาวเยอะนะแฮ่
เฮ้ย
เออ
องพี่องพี่พี่องพี่พี่สินนั่นองพี่พี่สิน
อืม
หลวงพี่อยากฉันไปข้าว
<laughs>
โอ้ย
เอ้ยห้องมืดโยมระวังผี
เด็กครับ
ห้อง
ลอยฟ้านะ
โอ้ยโอ้ยทำไมมันมืดจังอ่ะ ห้องมืด
เออ
นี่เขาไม่ได้จ่ายค่าไฟเหรอเนี่ย
เออ
มีเสียงอะไรหรือเปล่า
กระพริบกระพริบกระพริบ กระพริบกระพริบ
พระพี่เหรอ
กระพริบกระพริบกระพริบ
กระพริบกระพริบ
เฮ้ย รอดหมดเลย
รอด
โอ้
รอด
รอดสี่คนเลยด้วย
เฮ้ย
อ่า
อันจริงเข้าไปในห้องนี้ก็ได้นะ โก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 วาเร็วเพื่อนๆเราจะไปห้องที่หนึ่งร้อยห้องที่พวกเราหมายปองกันเอาไว้
นี่ นี่เราติดอยู่ในโรงแรมดอเองยังมีเวลามามาตลกด้วยเหรอ
ไม่ แต่ตอนนี้ผมกลัว
กลัว ไม่ต้องกลัว
ช่วยผมด้วย
ถ้าเราอยู่กันทั้งสี่คน
ไม่มันมันเป็นโรงแรมมันเป็นโรงแรมในตำนานเลยมันเป็นโรงแรมในตำนานนะ
ใช่
โรงแรมอะไรอ่ะรอเหรอ
เฮ้ย
ใช่มันเป็นมันเป็นโรงแรมในตำนาน
มีใครรู้ประวัติผีทุกตัวในในในนี้ไหม
อืม
ผมไม่อยากอยู่ที่นี่ผมยังอยากกลับไปหาพี่น้องของผม
ไฟกระพริบ
กลับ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 
กลับกลับกลับมาที่นี้มาตรงนี้มาตรงนี้
หันหน้าหามัน เฮ้ยไม่ตายเว้ยเฮ้ยหันหน้าหามันก็ไม่ตาย
เฮ้ย เฮ้ยเราเรารอดหมดเลย
อืม อืม
พวกเรานี่มันอัจฉริยะจริง
เงียบกันเงียบจังเลยเงียบจัง
ไม่รู้ผมกลัว ผมกลัวจนพูดอะไรไม่ออกเลย
อ่า
โถงนี่ปะนี่
ไม่ต้องกลัว
เหรอ
นี่โถงปะเนี่ยโถงทางเดิมปะเนี่ย
เฮ้ยมันคือโถงทาง
ตรงทางโดน
เฮ้ยจะไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหม
นั่นสิ
เฮ้ย
ไม่น่าพูดเลยนะ
โอ้มืด มืด
อะไรเนี่ย
อุ้ยเขาลืมจ่ายค่าไฟ
เขาลืมจ่ายค่าไฟเดี๋ยวเนี้ย
โอ้มืดทั้งห้องเลยมองแทบไม่เห็นของจริง
เฮ้ยเราเจอ
โอ้โหมองไม่เห็นเลยอ่ะ
มาแล้วพวกเราอยู่ข้างหลัง
ว่า
มาแล้วหลวงพ่ออยู่ข้างหลัง
ช่วยผมด้วยผมเจอสคิสสคิสสควิสสคุงสควิง เว้ยเจออีกแล้ว
เฮ้ย
ต้องหาอีกกุญแจอีกแล้วเหรอเนี่ย
ดูเหมือนห้องนี้จะต้องหากุญแจแล้วเนี่ย
นอนที่นี่ไม่เนี่ยไม่ได้ฮะไม่ได้ไม่ได้เราจะนอนข้างคืนข้างคืนโรงแรมผีไม่ได้
โอ้
เฮ้ย
มันจะไปไหนอีก
นี่ไงพี่มีเตียงให้เราพร้อมเลยเรานอนพักกันก่อนไหม
โอ้
อย่าเพิ่งก่อน
ไม่ไม่มีเวลาให้นอนพักนะโยมอยากออกจากที่นี่ไวๆไหมล่ะ
เฮ้ย ใช่
ใช่ผมอยากกลับไปหาพ่อแม่
เพราะเราไม่มีเวลาให้นอนเพราะเราต้องไปต่อ
ผมกลัว
ไปต่อไปต่อไปต่อ
กุญแจ
เราต้องไปต่อ
กุญแจอยู่ไหน
เฮ้ยหลวงหลวงพี่เจอแล้วหลวงพี่เจอแล้ว
หลวงพี่เจอโอเค
สวยหลวงพี่ หลวงพี่เจอแล้วครับหลวงพี่เจอแล้ว
โอเคหลวงพี่ไขเลย
อุ้ยเป็ดน่ารักจังอะเป็ดน้อย
เนี่ยเรามาถึงประตูที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเหรอเนี่ย
น่ะ
อุ้ย เรายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะพี่
อือฮึ
โอ้โหต้องต้องไปถึง
ครึ่งในครึ่งในครึ่ง
ที่ไหนแล้วเนี่ย
หนึ่งร้อย
เอ๊ะรู้สึกว่ามันไม่ชอบมากับคนกับไก่นี่แหละ โอเค ถ้าถ้าเจอตัวมืดมืด
เฮ้ยไปกับพี่
ไม่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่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 
อันเนี้ยกับพริบจริง
พี่อะไรกันพี่จริง
ไม่นะ ข้างหน้าอย่า
ไม่นะ
ต้องเป็นนี่ไง
ตายแน่พี่ยังไม่ได้
ไปนะ
นี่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 
เอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้เอ้ยลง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 ตรงนี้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 
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงลง
ไปนะไปไป
ไม่
ไปนะ
ไม่ได้ไม่
เออ
ไม่ต้องแท้
ใครตายนะ
ไม่
ไม่นะไก่โอ้โหไฟแช็กด้วยเก็บ
<chuckles>
เก็บก่อน
เฮ้ยไก่กับหลวงพี่ตายเฮ้ยหลวงพี่โอ้ถ้าหลวงพี่
พี่ตาย งั้นเรา
เฮ้ยหลวง
เฮ้ยหรือว่าเราต้องเราจะไปต่อเราต้อง
พี่ หลวงพี่เขาพยายามจะขึ้นไปตามเรา
เฮ้ย เราต้องเราต้องเราต้องไปต่อนะเผื่อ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 เราอาจเราจะเราจะนั้นได้นะ
ใช่ครับ เราไปต่อ
เราจะแบบ
เราอาจจะต้องรอด
ออก เราอาจจะรอดแล้วทำให้สองคนนั้นรอดด้วย
ข้าดู
ด่าน
ด้วย
ใช่
ที่สามสิบสามแล้ว
สองคนนั้นเป็นวิญญาณเกาะหัวเรามาอยู่
ใช่
ฝากลูกเมียข้าด้วย
ไม่ฝากแค่เมียห้ามฝากลูก <chuckles>
อ้าวมึงจะได้หยอกเมียอยู่ไหม
โอเค
มึงจะหยอก
ประตู
โอ้เชิดโอ้กระพริบใช่ไหมพี่
เฮ้ย
อ๋อซิก
คือ
ซีกไอดวงตาซีกเหรอ
เฮ้ยพี่ดวงตาอะไรอ่ะ
พี่ดูตามเลย
ดวงตา
เฮ้ยน่ากลัว
ดวงตานี้ มันเป็นการบ่งบอกว่าว่ามีตัวหนึ่งที่เราต้องต้องหลบหนีมันกำลังมา
พี่ผมเคยผมเคย
มันคือการวิ่งเหรอ
มันคือ
รู้ว่าพี่
พี่
อ่า
พี่ผมเคยดูว่า
อุ้ยพี่มืดตึ๊บเลยพี่
มืดน่ากลัวแฮะ
พี่ผมเคยดูว่าพี่ผมเคยดูพี่ฟังผมเคยดูว่าพี่ว่ามันมีนามว่าซีก
หืม
พี่มันมองหน้าผมอ่ะมันอยากใส่กับผมอ่ะ
พี่มันเป็นนักวิ่ง
โถงทางเดินแบบนี้ทำไมทำไมมันแปลกๆจังแฮะ
มาแล้ว
นั่นสิ
ลองเดินไปดิ
ผมผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วผมว่าพวกเรารีบออกกันดีกว่า
ใช่ไปกันดีกว่า
เฮ้ยตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
อ่ะตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เหมือนวิ่ง
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่เราต้องวิ่งพี่วิ่งพี่วิ่ง
วิ่งดิ
ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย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  ก้ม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 
วิ่งวิ่ง วิ่ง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 
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยอย่ากลับก้อน
เอออะไรกันเนี่ย
ซีก นักวิ่ง
นี้ แค่คือเป็นการบอกทาง ว่า
ชนะแล้วเย้
เรารอดแล้ว โอ้
เออ
โอ้
โป้ง
โอ้ ผมเหนื่อยมากเลยอ่ะเออ เออ เออ เออเหนื่อยเออ
ห้องต่อไปห้องอะไร
แต่เราต้องไปต่อใช่ไหม
ใช่
สู้สู้สู้ทุกคนสู้สู้ทุกคนสู้สู้ทุกคนสู้สู้
อุ้ย ครับ ไปทางไหนต่อพี่ ไป go go go
นี่มาสิ ต้องหากุญแจสินะ นี่เจอกุญแจแล้ว ห้องที่เจ็ดสิบสองห้องที่สี่สิบเจ็ด
เจ็ดแล้วสี่สิบเจ็ดแล้ว
อือฮึ
เราก็จะถึงเราเราก็จะถึงครึ่งทางแล้วพี่อีกแค่บานเดียว
บานเดียว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยห้องมันจะมีวัดเดี๋ยวนะมันมีวัดของตัวสักอย่าง
ห้องสี่สิบเก้าสินะ
สี่สิบเก้าแล้วพี่เราถึงครึ่งทางแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยประจะจะเป็นประตูมันอะไรอุ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อุ้ยมังกี้ดีลูฟี่เฮ้ยลูฟี่พี่ลูฟี่
ไปเล่น
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปเล่น
ลูฟี่อุ้ยพี่ลูฟี่
เล่นที
ฟิกเกอร์
อุ้ยเอฟซี
พี่เซนที
ไม่มันไม่ใช่ชื่อลูฟี่มันชื่อว่าฟิกเกอร์แล้วเราต้องย่อเพื่อเพื่อ
เอฟซี
ย่อใช่หรือพี่ย่อใช่หรือห้ามย่อ
มันบอก
ผม
ได้ไหม
มันบอกว่ามันตาบอดเออห้ามย่อนี่หว่าลืมไปเอาต้องยืดเราต้องเดิน
กลัว
ห้ามย่อ
ไม่ต้องห้ามย่อนี่หว่า
ห้ามย่อห้ามห้ามย่อห้ามย่อ
ห้ามย่อ
ห้ามย่ออย่างเข้าได้ไง ห้ามย่อเด็ก แต่กดมันต้องห้ามมันต้องย่อนะไม่งั้นเราอาจเราจะตายได้ งานเข้าได้ไง
ห้ามย่อห้ามย่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งก่อนนิ่งยืนนิ่งนิ่งก่อน
มันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น
ห้ามแอบตู้อย่าลืมอย่าลืมห้ามแอบตู้
พี่อยู่นิ่งๆพี่อยู่นิ่งๆมันติดบั๊กตู้อยู่
อย่าลืมนะห้ามแอบตู้
ไม่คือ
พี่อย่าลืมห้ามแอบตู้
มันติดบั๊กตู้อยู่มันติดบั๊กตู้อยู่ ผมกลัวพี่ผมกลัวพี่
เอ๊ะ อันนี้นะขอเช็คกฎไหมก่อนนะ
เรื่องบ้า อะไรกันนี่มันเรื่องบ้าอะไร
เช็คกฎจำได้ว่ากฎมันไม่ได้บอกนี่ว่าห้ามเข้าตู้ในด่านห้าสิบด้วยอ่ะ
เดี๋ยวพี่
อันนั้นมันก็ยากเกินไปอันนั้นอันนั้นมันก็ยากเกินไป
ทำไมเจอแค่อันเดียวฝั่งเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวบอกนะว่าซ่อนได้ ซ่อนได้ เราสามารถซ่อนได้ต่างหาก ซ่อนแล้วไม่โดนไม่โดนตายไม่ตายไม่ต้อง
นี่ ไอ้แม่มันต้องเข้าตู้ไม่ใช่เหรอ
ซ่อนได้ ไม่กฎไม่ได้บอกว่าห้ามเข้าตู้ตอนตอนด่านห้าสิบ ก็หมายความว่าสามารถเข้าได้
ไม่นะพี่พี่ต้องรอดกลับไปกับผม
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรโดนโดนโดนคนโดนคนโดน พี่ไปพี่พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่มาไปแล้วพี่
ไปแล้วเนาะ
มันขึ้นมาข้างบนปะ
ลอยมันขึ้นมาข้างบน
มันขึ้นมาบนพี่มันขึ้นมาบน
ลอยมันขึ้นไปข้างบน
ขึ้นมาบน
จากวันนั้นแล้วก็วิ่ง
พี่มันจะลงมาพี่มันจะลงมาแล้วพี่
โอเครับทราบ
เจอเล่มสามเล่มแล้วพี่ แต่ผมกลัว
เจ็ด
ขอรูปมีค่าด้วย
เก้า ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์อะไรล่ะ
โอ้เชิด อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
โอ้คำรามให้มันคำรามมันคำรามมันคำราม มันไปแล้วมันไปแล้วเอ้ยยังยังยังเพิ่งออกมาเพิ่งออกมา
ตึ๊บตึ๊บ
พี่ล่อมมันไปให้ผมนะผมกลัว
พี่
สอง
พี่
พี่ไปพี่ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วพี่มาข้างบนพี่มาข้างบน
ข้างบนซ่อนก่อน
อุ้ย
ผีตัวอะไรอ่ะ ผีตัวอะไรอ่ะ
เช็ค ไปกระบะแล้วโอ้ มันไปหรือยังมันไปหรือยัง
ไม่รู้
กลัวพี่
ยังยัง ยังยังพี่ยังยังยัง
ผมกลัว
ยัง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 อยู่ยังอยู่
ผมกลัวช่วยผมด้วย
มันยังอยู่ตรงไหน
ไปดิไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปข้างบนเลยไปเลยไปดิ
ออกไปได้ออกไปได้
ไปดิ
ตะกี้มีเราเจอผีที่มันที่มันมีชื่อว่าแจ็ค
ไปดิ
เฝ้าตู้อยู่ด้วย
เออตู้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 
อะไรกันนี่มันคือใบอะไรกัน
ข้างบนไม่มีแล้ว เฮ้ย ยังเหลืออีกลาดเดียวเราต้องเดาเราเดาทิ้งได้เลย
มันมี มันเป็นน้ำใบครับ
เจ็ดเก้าศูนย์สอง
เจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์สอง เจ็ดเก้าศูนย์สองอะไรสักอย่าง เสียงมันมา
เจ็ดเก้าศูนย์สองหนึ่ง
ไปหรือยังผมกลัวพี
เก้าสองห่นึ่ง
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สองหนึ่งเก้าศูนย์สองหนึ่งตอนนี้เก้าศูนย์สองหนึ่ง
เจ็ดเก้า
ไม่ได้ไม่ได้
ศูนย์
ศูนย์
ไม่ได้
สองหนึ่ง
สอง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 
แป๊บนึงนะชื่ออะไรนะ เดี๋ยวลืมโค้ด
มันมาพี่มันมาพี่
เก้าศูนย์สองสองเก้าศูนย์สอง
เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง
ไปแล้วมาแล้ว
เก้าเจ็ดศูนย์สองสอง
ศูนย์ สอง
โว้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 วัยรุ่นใจเย็นไอ้หนุ่ม
สองสอง เจ็ดเก้าศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์อ่ะเจ็ดเก้า
หนึ่งสองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์ ไม่ได้เจ็ดเก้าศูนย์สองสาม
เก้าศูนย์สองสาม
สองสามสามสี่ห้าหก
สองสาม
เก้า
ผมรุนผมรุน
ศูนย์
ศูนย์
สองสาม
สอง สองสี่พี่มันขึ้นมาพี่มันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา
พี่มันมามาพี่มันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา
เก้า ศูนย์ สองสี่ เจ็ดเก้าศูนย์สองห้า
เก้าศูนย์สอง
ผมดูอยู่ผมดูอยู่พี่มันติดมันติดอยู่มันมันติดบั๊กมันติดบั๊ก
ศูนย์ สอง ห้า เจ็ดเก้าศูนย์สองหก
มันไปแล้ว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 
เก้าศูนย์สองหก
ดูอยู่
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด
เจ็ดเก้าศูนย์สองเจ็ด
เอ้ยเดี๋ยว เอ้ย
เจ็ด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  เจ็ดพี่เจ็ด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 ผมเจออยู่
โอเครีบมารีบมารีบมา โอเค
ผมไปลงไปเอาเมื่อกี้
โอเคได้
ผมลงไปเอาเมื่อกี้มา
เริ่มไป
เร็วพี่ไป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 เออเออเออผมกลัวพี่
เฮ้ย ไป
โอ้โหมาถึงห้องที่ห้าสิบสองแล้ว
สิบสองแล้ว
พี่ว่าพวกเราจะรอดออกไปจากที่นี่ได้ไหมพี่
แล้วแล้วว่าเราจะรอดได้แหละ ไม่ติดปัญหาอยู่ห้องมืดนี่แหละ
แต่ผมกลัว
ถ้าจำได้ว่ามันจะมีผีผีใจดีเช่น Guiding Light
เขาไม่ได้จ่ายค่าไฟหรือเปล่า
ไม่รู้
อุ๊ย ว้าผมเจอสกิสสกิส
โอเค
ห้องนี้อีกแล้วพี่ไปเราลงไปหากัน
อย่าบอกนะว่าอยู่ข้างหลัง
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
เกิดแล้วเนาะไป
ไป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 พี่กูเราเราจะต้องรีบกลับบ้านพี่
ต้องลงลิฟต์กลับบ้านสินะ
เฮ้ย ผมกลัวเราจะต้องรีบกลับบ้าน
ใช่
โดน Nightmare นี่เหรอที่เรียกว่า Door Nightmare นะ
ไฟกระพริบกลับที่เดิม
อุ้ย กระพริบ
ลงกลับกลับกลับ
มันไม่มาพี่
เหรอ
ไม่ใช่พี่กับพี่ปอมพี่กับพี่ปอม
โอเค
เขาหรือเปล่าเขา
ไม่ ห้องมืดอีกแล้วพี่พี่ว่าซ้ายขวา
อืม
อืม
ซ้าย มี มีแสงมีแสง
ซ้าย
guiding light
ซ้ายขวาขวาขวา
ขวามี
กระดิ่งไงกระดิ่งไรกระดิ่งไร
guiding light
พี่ตัวนี้มันมีประวัติว่าอะไรพี่ผมไม่เคยเจอเลยอ่ะ
คือประวัติ คือเหมือนเขามันจะเหมือนบริการ
มันเป็นเอ่อนักมันเป็นผู้คุม
มันจะเป็น ผู้คุม
ผู้คุมนัก ผู้คุมนักโทษ
กระพริบอีกแล้ว
แล้วก็ตายมา
มันมา
พี่
เฮ้ย
ตายแน่เลย
มานะ
ตรงนี้ รอด
เฮ้ย
รอดรอด
แกดิ้งไลท์มันมี
โอ้
ตรง
ประวัติ
แต่
กลาง
ว่า
แต่ผมเต้นตึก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 เลยพี่โอ้หมดตึกเลยพี่พี่เขาไม่ได้จ่ายค่าไฟหรือเปล่าหรือว่าเขายากจนหรือเขาตายกันหมด
อยู่ตรงกลาง ไม่รู้สิ
แก
แล้ว
แกดิ้งไลท์เขาเป็นเอ่อ
โอ้ย
จริงๆแล้วแกดิ้งไลท์เขาเป็นผู้คุมนักโทษที่เอ่อได้ตายไปแล้วก็เอ่อได้ตายไปแล้วก็มาอยู่ในผีผีในเกมในโรงแรมดอสแล้วแล้วมันก็เอ่อเป็นคนนำทางให้เพราะว่าอยากให้คนในโรงแรมนี้มีชีวิตรอดต่อไป
ไฟกระพริบ ตาย
อ้อ
ก็
ไม่